สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่จิ๋มนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำฮอร์โมนนะคะ แบบซุปเปอร์เลยนะคะ ก็คือ2พลังเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลเร็วนะคะ ต้นเขียวใบใหญ่ ออกดอกเยอะผลดกนะคะ พร้อมๆกับวิธีการดูแลนะคะ ต้นไม้ที่เขาเริ่มโทรมแล้วนะคะ ว่าทำยังไงให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีชูรสค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ นมสดรสจืดนะคะ น้ำตาล น้ำซาวข้าว แล้วก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ ขวดเล็ก1ขวดค่ะ วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ เป็น2เท่านะคะ คือซุปเปอร์เลยนะคะ คุณผู้ชมทำให้พืชผักของเราออกดอกออกผลดกนะคะมาใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผล พืชผักกินใบ ใช้สูตรนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องหมักนะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณผู้ชมก็หาภาชนะนะคะ ที่จะผสมก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำซาวข้าวค่ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ประมาณ 500 หรือ 600 มล.นะคะ ก็คือน้ำขวดเล็กนะคะ เทลงไปเลย น้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินค่ะในนี้นะคะ มีวิตามินที่จำเป็นต่อพืชผักที่เราต้องการนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ สามารถเร่งดอกเร่งผลได้นะคะ ถ้ารดบ่อยๆอย่างที่แม่จิ๋มบอกนะคะ พืชผักของเราก็จะมีภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ค่อยจะเกิดโรคง่ายนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ ต่อไป นมเปรี้ยวนะคะ1ขวดเล็กค่ะ ตัวนี้จะมีแลคโตบาซิลลัสนะคะ จุลินทรีย์ดีค่ะ ทำให้พืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตเขียวงามนะคะ บำรุงตั้งแต่รากใบยอดดอกเลยนะคะ เนี่ยเร่งยอดเร่งดอกได้อย่างดีเลยค่ะ ต่อไปน้ำตาลทรายค่ะ คุณผู้ชมถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมด สามารถเก็บไว้ได้ 3-6 เดือนนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปนมสดรสจืดนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ตัวนี้จะมีวิตามินมีแคลเซียมสูงนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงค่ะ ใบเขียวงามนะคะ ถ้าใช้กับพืชผักกินใบ ใบก็จะเขียวกรอบ มีรสชาติดีใช้กับไม้ผลก็ทำให้ไม้ผลของเรามีรสชาติหวานนะคะ1กล่องค่ะ200 มล.นะคะ ต่อไปเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ตัวนี้ทำให้รากของพืชผักของเราทุกชนิดนะคะ เดินเร็ว สามารถหาอาหารนะคะ ดูดซึมซับสารอาหารที่เราให้ไปเนี่ยไปเลี้ยงตั้งแต่รากลำต้น กิ่งก้านใบ เขียวงามค่ะ 2 ฝานะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลด้วย เร่งการเจริญเติบโตของพืชของเราอย่างดีเลยค่ะ ต่อไปโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้จะดีสำหรับ ระบบรากแล้วก็เร่งดอกด้วยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้ละลายให้เข้ากันดีเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะนำไปใช้รดพืชผักได้ทุกชนิดตั้งแต่ต้นเล็กๆถึงต้นใหญ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอัตราการใช้กันเลยค่ะ อัตราการใช้นะคะในบัวรดน้ำนี่นะคะ น้ำ10 ลิตรใช้2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเป็นพืชผักเล็กๆนะคะ อัตราการใช้ก็2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตร ถ้าเป็นพืชใหญ่ๆนะคะ ต้นใหญ่หน่อยก็ 4-5 ช้อนโต๊ะต่อ 20 ลิตรนะคะ นี่ในถังนี้จะเป็น 10 ลิตรแม่จิ๋มจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พอเรานำฮอร์โมนลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปรดพืชผักได้เลยค่ะ นี่จะเป็นมะเขือที่แม่จิ๋มปลูกไว้นะคะ ลงดินค่ะโอ้โหตอนนี้ก็เริ่มที่จะงามแล้วนะคะ ตอนนั้นแม่จิ๋มทำคลิปก็จะต้นเล็กๆอยู่ค่ะ พอเราปลูกไปนานๆเข้าเนี่ย เขาออกดอกออกผลให้เรา หลายรุ่นแล้วนะคะ อย่างนี้จะปลูกก่อน ก็จะเริ่มโทรมนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพามาทำฮอร์โมนนะคะ เพื่อบำรุงพืชผักของเราเนี่ยต้นโทรมๆเนาะ แล้วก็ เร่งการออกดอกออกผลให้ผลดกค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะปลูกรวมๆกันนะคะ ก็จะมีพริกบ้างมะเขือ มีตะไคร้นะคะ มีต้นกะเพรา อันนี้คือลงดินเนาะ ถ้าลงดินนี้ก็จะงามหน่อย รากเขาก็จะไปหาอาหารได้ดีเนาะ นี่ค่ะ ดอกออกแล้วก็จะมีแมลงกัดบ้างนะคะ เนี่ยลูกใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชม ต้นเล็กๆเตี้ยๆนะคะแต่ว่าออกผลดกมากๆเลย ด้วยสูตรต่างๆที่ทำมาที่ทำลงคลิปมานะคะ ก็จะได้ใบใหญ่ๆเขียวๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะกะเพราก็เริ่มออกดอกแล้ว ใบเขียวงามเป็นพุ่มงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เราก็ปลูกผักไว้หลายๆชนิดเนาะไว้กินในครัวเรือนเรานี่แหละ ถ้าเริ่มที่จะออกดอกแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้ต้นมันโทรมนะคะก็เด็ดดอกทิ้งไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแตกยอดแตกใบดีมากๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แตกนะคะยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ลูกใหญ่นะคะดกมากเลยค่ะคุณผู้ชม มีหลายพันหลายชนิดค่ะมะเขือที่นี่ นี่ค่ะต้นนี้ดอกก็ดกดกค่ะคุณผู้ชมดอกใหญ่มากเนี่ยพอดอกไม่ร่วงนะคะก็จะออกผลออกลูกให้เราเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เก็บกินแทบไม่ทันเลยค่ะคุณผู้ชม การดูแลพืชผักของเรานะคะก็ง่ายๆนะคะสำหรับที่เราปลูกไว้แล้วนะคะก็คืออย่าปล่อยให้ด้านล่างนะคะรกนะคะให้โปร่งโปร่งโร่งๆให้มีอากาศถ่ายเทค่ะถ้าทึบอย่างนี้นะคะเราก็เด็ดใบล่างออก มีวัชพืชเราก็เอาออก ให้สะอาดอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมดนะคะเขาจะมาค่ะ ทำรังหรือไม่ก็ศัตรูพืชต่างๆนะคะพวกแมลงหนอนอะไรพวกนี้ค่ะหลบซ่อนอยู่ด้านล่าง ก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดเพลี้ยต่างๆนะคะ เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเด็ดออกเลย นี่ให้โล่งๆโปร่งๆสะอาดๆแบบนี้เลยค่ะเป็นวิธีดูแลต้นไม้พืชผักของเราง่ายๆนะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็รดด้วยฮอร์โมนเลยนะคะครบกำหนดแล้วนะคะว่าแม่จิ๋มจะบำรุง เดือนละ2ครั้งนะคะครั้งที่แล้วก็บำรุงไปแล้ววันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะมาบำรุงด้วยฮอร์โมนนี้เลยนะคะให้ลำต้นเขาแข็งแรงใบเขียว เร่งดอกเร่งผลให้ออกดกๆเยอะๆกินไปนานๆเลยค่ะรดด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะจะฉีดพ่นทางใบหรือราดรดทางดินก็ได้นะคะเวลาเรารดเราก็รดตามชายพุ่มนะคะ ต้นนี้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ กระเพราค่ะกระเพรากำลังแตกพุ่มงามเลยนะคะรดเลย เลยค่ะตามชายพุ่มเลยนะคะบำรุงยอดบำรุงใบค่ะ และนี่จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ นี่ก็ใช้เมล็ดค่ะหยอดไว้กำลัง ขึ้นมาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม กระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ แล้วต้นเล็กๆแบบนี้ล่ะคะแม่จิ๋มสามารถใช้สูตรนี้ได้ไหมได้ค่ะใช้รดเลยค่ะฝนตกบ่อยนะคะต้นหญ้าก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เร็วมากนะคะ เราก็ถอนออก นิดนึง รดได้เลย ปรับพืชผักนะคะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตนะคะควรที่จะใช้อาทิตย์ละ1 ครั้งค่ะ หลังจากที่เราให้ฮอร์โมนเรื่อยๆนะคะก็จะได้พืชผักเขียวๆงามๆแตกกอเป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะคะ ออกดอกออกผลให้เราได้รับประทานเรื่อยๆเก็บกินได้ตลอดค่ะ บำรุงด้วยฮอร์โมนสูตรนี้บ่อยๆนะคะ มะเขือก็จะแตกกอเป็นพุ่มแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ผู้ชมก็ลองทำกันดูค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ